ติดแล้ววะน่ะ ปลาอยู่ด้วย <laughs> มาแล้วนี่ไง โอ้โหเห็นไหมเนี่ย อะไรอะไรอะไร
อุ้ย มันขึ้นนั่นน่ะ
โดนแล้ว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 ครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ หาดสุชาดาครับ ลองดูครับดูน้ำโอ้โหน้ำเรียบกริบครับวันนี้ ดูครับดู โอ้ยอยากข้ามกองนี้มากเลยอะ แต่ต้องเดิน ประมาณครึ่งเอวอะ สู้ไหม พอดีมาสองคนครับ เฮ้ยขับไปกองลองดูไปกองใหม่เนี่ย เดินได้ มาเที่ยวกองนี้ดีกว่าครับกองเดิมกองเดิมกองเดิมมาลองดูก่อนเดี๋ยวน้ำขึ้นนิ่งว่า นี่น้ำตื้นมันเดินได้ เนาะ เนี่ยกองนี้ก็มีตัวเนี่ยกองเนี้ย ตัวดีด้วย คนเข้ามาค่อยถึงอ่ะนานจะเจอที นี่กองนี้ดีกว่า ไปพร้อมลุยครับพร้อมลุย เตรียมอุปกรณ์ก่อน ไงครับอะไรนะ <laughs> มากับเด็กใหม่เอาดิเอาถังมาดิ
ทางไงนี่เหรอ
มานั่นแหละนั่นแหละ
อู้หนัก
เดี๋ยว มา ครับลุยครับลุย
เดินเอา
จะไปไหนนะเดินมานี่เนี่ยก็ลงไปดิเนี่ย ลงได้ เฮ้ยตรงนี้ ไปกองนี้
กองไหน
นี่ จะไปลุยตรงนี้น้ำลึกกันเลยไปกองนู้นไม่ดีกันเลย นี่พามือใหม่มาหัดตกวันนี้ วันนี้น้ำดีมากครับดีมากๆเลยวันนี้น้ำนิ่งไปหย่อนอยู่แถว
ซัดเป๋งอ่ะ
ข้างนอกนี่ เลิกแน่ๆครับ วันนี้ได้ลุ้นครับวันนี้ได้ลุ้น แต่จะได้สักกี่ตัวครับ เรามาลุ้นกันครับ ว่าเด็กใหม่จะได้สักกี่ตัววันนี้ มือใหม่หัดตกครับ ฮะ ใครอะ ไม่เป็นไรนะ ตีอะไร อ๋อ ตีเขาหย่อนกุ้งเหมือนกัน ไปลุย ไม่เห็นเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ มีน้าตกอยู่ ไปพร้อมลุยพร้อมลุย อันนี้ซื้อกุ้งมา100 กว่าบาทกับ150เพราะมาสองคน ซื้อเยอะหน่อย อุ้ยน้ำแจ๋วอ่ะ น้ำแจ๋วครับน้ำแจ๋ว วางกุ้งกันก่อนไปหาตัวแรกกันครับไป อื้อหือลงไปลึกนั่นแหละสวย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  เฮ้ยเอ้ยติดอีกป่วยทอด ติดแล้วมั้ยน่ะ ปลาอยู่ด้วย มาแล้วนี่ไงโอ้ยเว้ย เน่ตีอย่างงี้เน่ ไอ้ป๊อตกับไอ้ป๊อต โอ้โหป๊อตไซส์สวยไซส์สวย เก็บปลาครับเก็บปลา โอ้โหป๊อตนี่เต็มมือเลยนะ ไม่ มันต้องมีตัว เออต้องมีปลาเก๋าใหญ่เพราะมันอยู่ใต้หิน อันนี้เอาหัวเลยทีเนี้ยโดนเก๋าใหญ่แน่ ปูนี่แน่นอนจริง นี่เลยดูนี่ ปึ๊ก โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้วครับ อย่างเอ้ยว้าวเลยเมื่อกี้เลยหลุดมือเลย yes ได้อีกแล้วเนาะ ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต เก็บก่อนช่วงนี้เก็บก่อน ไซส์ใหญ่ป๊อตไซส์ใหญ่ โอ้ ไกลท่านละ ได้แล้วนู่นได้แล้วครับ เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
ไปเลย ยะ
ไปย้ายดีกว่า ไปย้ายครับย้ายย้าย เดี๋ยวน้ำขึ้นเกียดเดินลำบาก เกียดลุยน้ำครับ นี่แบบโอ้แป๊บเดียวเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ ดูดิครึ่ง
น้อย
นะครับ ย้ายมากองใหม่ครับ อยู่ตรงศาลาคู่ มาลองดู ยังไม่เจอเก๋าแท้เลยครับเจอแต่เก๋าป๊อต ไอ้ป๊อตแล้วก็ไอ้ป๊อตไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต <laughs> ลองดูก่อน ถ้าไม่ work เราค่อยว่ากันใหม่ ไปที่ใหม่ สวย ลงไป เอาละครับแทงด้วยแทงด้วยทีที อีกทีครับอีกทีนึงครับอีกทีโอ้ย ไอ้อุ๊บ <laughs> ไอ้เอ้ย ขอเหยื่อขึ้นก่อน เฮ้ย นึกว่าน้ำลงยาวฮะเอ้ยน้ำลงแป๊บเดียวขึ้นเลยโหเซ็งว่ะ เฮ้ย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 อะไรวะ มาทีหลังจอนกินเลยเหรอ โอ้ยทอด เออ ยืนตกตั้งนานไม่กิน โอ้ครับโดนแล้ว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 ครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว เป็นไงล่ะไอ้หนู โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ เอาจนได้ครับเอาจนได้ โอเค โอ้โหไซส์ สวยครับไซส์สวยโอ้ย อุ้มเลยครับเป็นไงอุ้มเลย <laughs> ค่อยๆประคองเลย แล้วเราก็ทำได้ครับเดี๋ยวจำจุดก่อนตรงไหน โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ครับ ไอ้เก๋าครับไอ้เก๋า ลองดูใหม่ดิ เผื่อจะเจออีกตัว จะฟุกหรือเปล่า ฮะ <laughs> ใช่เปล่า ไปแล้ว กินแล้วกินแล้วโอ้โหอันนี้อยู่ นี่อยู่ปางอยู่ปางอยู่ เชิญปางอยู่ โอ้เสียดายครับเสียดาย เอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้น เนี่ยลองงี้ลองงี้ เรายืนงี้ เราข้างกันมันเราไปลึกๆอย่างนี้เนี่ยสายเบ็ด ปลาอยู่ไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไปคันเห็นไหมเนี่ย อะไรอะไรอะไร
อุ้ย มันขึ้นนั่นน่ะ
เออสายก็ขึ้นเหมือนกันน่ะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนปลาหลุดเลย
ปลาเขาหลุด มันกินปลา
ไอ้อุ๊บเปล่า เออบอกใครไม่ได้
โอ้โห เอาดิไหมมันยังอยู่เลยนี่
เออปลานี่ก็อยู่นี่ลองก่อนลองก่อน
อุ้ยขึ้นขึ้น
เอาลองแล้วเอาหมุนขึ้นมา อ๋อดึงกูดีกว่า เบ็ดตัวใช่ไหมน่ะ เอาดึงมาดิ เออใช่จริงด้วย
โอ้มึงกินสองตัวหมดทีนี่โอ้ ไอ้ยา
โอ้ยก็ตะกากขนาดนั้นเลยเหรอมึงจะกินอีกเหรอเฮ้ยโอ้กล้วยทอด ดูดิครับ แม่งดุจริงๆครับ โอ้เรานึกว่าเก๋าเนี่ยเว้ยเนี่ยได้อุ๊บนี่เอง ดูดินี่กินผมตัวแรกก็เนี่ยนี่เดี๋ยวไปกินกัน ทีหลังอีก เอาเดี๋ยวปลดนี่ก่อน ไป โอ้ ฮึบ ไป เอ้ย ให้เคย เอาใหม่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  อ่ะลองดูใหม่ เอาเหยื่ออีกตัวนึงเอา รูเดิมนี่แน่รูเดิมนี่แน่ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก มาเลยต่อมาต่อมาต่อ ปากก็ให้ครับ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 เอาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับโอ้ยเชิญ เชิญ จับดีๆก่อนโอ้โหมาอีกแล้วครับตัวที่สองนี่ ดอกใสนี้นี่ เออ เก็บปลาครับเก็บปลา โอ้แต่สวยแต่สวย แทนจะถังไว้ดูก็ไม่เอาไปนะครับ <laughs> เดินซะไกลเลย วันนี้ไม่ได้ร้อยนะครับเนี่ย ใส่ถังอย่างเดียวเลย มี ไอ้ป๊อต หลายตัวครับ 4-5 ตัว ไอ้ป๊อตก็ไซส์ใหญ่นะ <coughs> เฮ้ย อย่าโดดนะอย่าโดดนะ พอยัง พอยัง น้ำมันขึ้นแล้วอ่ะ ขึ้นมาหาตัวยาก ไปวางกระโดดแล้วน่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนู่นบนฝั่ง นี่ครับปลารวมครับ ปลาเก๋าครับ ตัวใหญ่2ตัวเล็กตัวหนึ่ง แล้วก็กระป๊อต4ตัวครับ กระป๊อตนี่ตัวขนาดฝ่ามือเลยนะดูเลย โอ้ยคืบเลย โอเคครับกันหน้าเจอใหม่ครับ